บ้านนะลองยูรี สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสวรรค์ <laughs> กูบังคับ
ต้องกินหรอกปะ
ขึ้นสวรรค์ทางไหนอ่ะแบบขึ้นแบบดีๆ
มันแซ่บมันแซ่บ
บัวไม่ใช่จะไปแล้วนะ เออบังคับกินยาย่างคือสวรรค์บ้านฮักแพงบวกบ้าน support ยูริ บ้า
กินแล้วอร่อย
กินแล้วอร่อยดีการันตีด้วยยูริครับผม มาแม่แม่ครับแม่แม่กินลูกชิ้นนะครับใช้ตัวเจ้าของมันจะใส่ มันจะขึ้นโชว์อะไรนะบอ ตัวมันจะขึ้นโชว์เหรอเนี่ยมีลูกชิ้นหลายแบบเลยเธอมาดู
เต็มตู้อะไรยังทำ
เต็มตู้มะเขือ เหมาร้านมาเลยเนี่ยดูสิ เห็นไหมนี่ขอหยิบแล้วกันหยิบใส่ไหนอ่ะ ว่าพี่คิวเยอะใช่ไหม บาสปาสนาได้กินลูกชิ้นบานยูรีพี่น้อง
ยิ้มแม่